ถึงเวลาขาวสวยใสกันแล้วค่ะ จากของขวัญจากฟ้าฟ้าจากลาฟวีนั่นเองค่ะนะคะวันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเซตเนี่ยท้าให้ลองที่ใครที่เคยมีปัญหาเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าสิวฝ้ากระจุดด่างดำเยอะแยะไปหมดนะคะทำยังไงก็ไม่หายสักทีต้องฟังทางนี้ค่ะ เพราะว่าลาฟวีเนี่ยเขามีแต่สิ่งดีๆมาฝากกันด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับลิชานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ความจริงคุยกับลิช่าคุยอย่างนี้นะคะ
ทำไมคะ
เพราะชีเป็นแม่เสือสาว
อ๋อ
อ๋อนี่เธอก็เป็นผู้ช่วยแม่เสือสาวใช่
ดูจากชุดนะ
ใช่ไง
ไหม
ใกล้เคียงกันนะ
ฉันแต่งตัวมาตามธีมของเธอ
เออ
พอแล้ว
ใช่ไหมเนี่ยวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าลิชาเนี่ยเตรียมแบบว่าเซตที่แบบว่าเอาใจคนที่มีปัญหาเยอะๆมาฝากกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช
ด้วยนะ
เพราะว่าลิชาก็เคยมีปัญหาเหมือนกัน
่
ค่ะ
เพราะว่าด้วยความเป็นลูกครึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบท้าแดดท้าลมตลอดเวลา อย่างเวลาถ่ายละคร <laughs> ถ่ายละครหรือว่าถ่ายรายการอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเราจะแบบ
อ่า
ก็คือเราลุยๆอะเราไม่ได้มาแบบ
อ่า
เอ้ย ฉันโดนไม่ได้อะไรเงี้ยทำให้เรามีปัญหาคือด้วยกระฝ้าที่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
กรรมพันธุ์อยู่แล้วนะคะ
ไหนดูซิ
เหมือนมองไม่เห็นเนาะ
ไม่มีอ่ะคือมีบางๆแต่มันบางมาก
น้อยมาก
ธรรมชาติคือแต่ก่อนจะเป็นแบบเหมือนฝ้าค่ะ พี่ภูมิกับบอกว่ามาแต้มรองพื้นหนาๆหน่อย
ค่ะ
เพราะว่ายังเห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางที
อุ้ย มันเหนื่อยนะ
คือบางครั้งพอเขา
ทำให้หน้าเราพังด้วยนะ
close up ไปใกล้ๆแล้วมันเหมือนมีอะไรมาติดไง
เห็น ยิ่งเดี๋ยวนี้เป็นกล้อง HD แล้วด้วยเขายิ่งห้ามแบบโปะหนาเลยอ่ะอืม
ใช่ค่ะ นั่นแหละตอนนี้ก็เลยต้องนี่เลยค่ะลาฟาวีเท่านั้น เพราะว่าคือช่วยให้กระของลิช่ารวมไปถึงริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันลดลงจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็พวกแบบหลายๆคนเงี้ยค่ะเขาคิดว่าเอ๊ะกระฝ้าเนี่ยมัน
ค่ะ
ค่ะ
รักษาไม่หาย แต่ว่าจริงๆค่ะรักษาไม่หายหรอกไม่ว่าคุณจะไปเสียเงินแค่ไหนมันก็รักษาไม่หายแต่ว่ามันสามารถทำให้จางลงได้จริงๆ
เดี๋ยวมันก็กลับมาใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ซึ่งลาฟาวีนะคะเขาก็มีพลังธรรมชาติอย่างที่บอกว่าเป็นของขวัญจากฟากฟ้าค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีสารสกัดจากธรรมชาติเนี่ย
ค่ะ
หลากหลายชนิดมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะต้องขอบอกนางเอกของเราเหมือนเดิม
อ่ามาร์ค
นั่นก็คือมาร์กนะคะ มาร์กตัวนี้เนี่ยนอกจากที่จะทำให้หน้าใสเต่งตึงแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่พูดกันไปบ่อยๆ คือพวกกระฝ้าริ้วรอยต่างๆ จะจางลงได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีการทำงานที่ค่อนข้างแบบ น่าทึ่งอะ่ะ เพราะว่าทำงานได้ล้ำลึกไปถึงขั้นสเต็มเซลล์
ค่ะ
อ
สเต็มเซลล์คอลลาเจนอิลาสตินทั้งหมดนะคะทุกคนมีอยู่ในร่างกายแต่ว่าหมดไปด้วยอายุความเครียดหรือว่าแสงไฟแสงแดด
ืม อืมอืม
ตัวนี้จะทำให้ผิวดีๆของเราผิวเหมือนผิวเด็ก
ค่ะ
ผิวชุ่มชื่น
ค่ะ
ผิวเต่งตึงของเราเนี่ยกลับมาย้อนวัยแล้วก็สตาร์ฟผิวนั้นไว้ณตอนที่เราใช้เลยนะคะ
อืม
ก็อย่างลิช่าใช้วันแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกว่าผิวของเรานะคะ
ค่ะ อืม
<laughs> ผิวของเรานะคะก็จะแบบรู้สึกว่านิ่มขึ้นแล้วก็
อืม
อืม
ช่วงแก้มเนี้ยค่ะ จากที่เคยแบบเป็นกระอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกว่ามันจางลงเมื่อใช้แบบต่อเนื่องไปสัก2สัปดาห์14วันอะไรเงี้ยค่ะจะรู้สึกว่าเอ้ยมันจางลงได้จริงๆ
อืม ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ใช้มาแบบนานแล้วรู้สึกก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว
อืม
อันเนี้ยปกติชาจะไม่ค่อยรองพื้น เพราะว่าเป็นคนแพ้รองพื้นหน้ามัน
คือจริงๆจริงๆ นี่คือ confirm ให้คุณผู้ชมรู้เลยคือ
อืม
ค่ะ
ว่าน้องทารองพื้นน้อยมากนี่คือแบบแทบจะเป็นแป้งพัฟอย่าง
ค่ะ
ใช
เดียวด้วยซ้ำ
ใช
่
นะคะซึ่งรอยก่งรอยกระอย่างเงี้ย
่
จางแล้วแทบจะไม่มีเลยพวกนี้ดีกว่า
ค่ะ ใช่จางลงเยอะมากก็แบบดีใจแล้วเราก็เลยแบบให้คุณพ่อคุณแม่ให้แม่ใช้
เนาะ
อืม
เพราะว่าแม่เขาจะเป็นแบบ
ค่ะ
คนไทยก็จะเป็นฝ้าเนาะเป็นคน
อืม
อืม
แบบมีเริ่มมีอายุอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบเริ่มเป็นฝ้าแม่ก็จะแบบจางลงแล้วหน้าใสขึ้นนะคะ
ก็จะฝ้ามาเกิดง่ายขึ้น เอ้ยลิช่าอย่างเงี้ยลิช่าขอถามนอกเรื่องว่าลิช่าเนี่ยใช้มานานยัง
ค่ะ นานแล้วค่ะเพราะว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องขอบอกว่ามีพี่สาวใจดีเขา
ค่ะ
ค่ะ
แนะนำเพราะว่าตอนนี้ลิชาแบบรู้สึกว่าทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้เอาง่ายๆเลยคือทั้งอ้วนน้ำหนักขึ้นแล้วก็แบบทั้งผิวพรรณไม่สดใส
อืม ดูย่ำแย่ เนาะ
แต่ไม่พูดมาปุ๊บเนี่ยมันแบบ
ดูมีแต่ปัญหา
อ้วน
กึก
คือทุกคนเลยอ่ะผู้หญิงทุกคนจะเจอปัญหาแบบเนี้ยเนาะ
ใช่คือแบบเวลาเรารู้สึกว่าเราปล่อยตัวอย่างเช่นแบบช่วงที่งานแบบยุ่งนะแต่คือเป็นธุรกิจส่วนตัวเราก็จะแบบบริหารอย่างเดียวถูกป่ะคะเราก็
จริงจริง
ค่ะ
แบบรู้สึกกินเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเออฉันอ้วนแต่ไม่ได้อ้วนแบบดูสุขภาพดีนะอ้วนแบบ
ไม่ได้ดูแล
เพลๆอ่ะเออเออ
เพิงเพิงเพิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบไม่ได้แล้วฉันต้องกลับมาผอมสวยขาวด้วยเพราะว่าก่อนอื่นต้องบอกว่าดิฉันเป็นคนผิวขาวแต่ผิวขาวแบบแห้งๆเหลืองๆอะไรค่ะเหมือนลูกครึ่งทั่วไปรูขุมขนกว้างตัวเนี้ยมาร์กนอกจากมาร์กหน้าดิฉันก็ใช้มาร์กคอมาร์กแขนได้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นได้ทั่วด้วยบางทีไม่ใช่หน้าลอยตัวดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม เนาะอันนี้แค่ตัวแรกนะคะยังมหัศจรรย์ในขนาดนี้เลย
ตัวแรก ค่ะ
แล้วดูตัวถัดไปดีกว่า
ตัวถัดไปตัวนี้เลย
เห็นวันนี้เอามาเยอะเลย
เออ
ตัวนี้ขอบอกว่าเลิศมากๆนะคะก็ชื่อว่า
ค่ะ
Diamond Black Pearl Cream นะคะตัวนี้นะคะเป็นครีมที่จะทำให้ผิวของคุณเนี่ยลดกระฝ้าได้
ว้าว
ค่ะ
เน้นๆเลยนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้กระฝ้าเนี่ยของคุณจางได้เร็วขึ้นเพราะว่าตัวมาร์คเนี่ยนะคะใช้
อืม
ค่ะ
แค่อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งแต่ตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันจะยิ่งช่วยกระตุ้นให้เซลล์ผิวเก่าเนี่ยหลุดออกไปง่าย
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
รวมไปถึงกระฝ้าที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยมันก็คล้ายๆกับเซลล์ผิวที่มันแบบ
ค่ะ
อืม
สกปรกติดอยู่ที่
ค่ะ
อืม
ผิวเราก็ช่วยทำให้ออกไปได้ง่าย
คือ
ขจัด
ขึ้นนะคะ
อันเก่าก็จะจางลง
เซลล์ออกไป
ใช่และ
อันใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะระงับไงไม่ให้มันเกิด
ใช่แล้วก็ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้
อ่าคือ
ค่ะ
เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วแล้วก็อย่างธรรมชาติด้วยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะใช้พวกสารเคมี whitening ต่างๆเนี่ยอาจจะทำให้ผิวหน้าบางลงตัวนี้จะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ทำให้ผิวหน้าบางแต่ว่าจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความแข็งแรง
อืม
firm มากขึ้นด้วยค่ะ
นะคะแล้วเนื้อตัวเนื้อครีมอะคะ
อืม
นี่ค่ะ
เอ๊ะเพราะว่าเห็นบอกเป็น Diamond Black
ไข่มุก
เออ
Pearl ก็สีดำหรือเปล่า
ไข่มุกดำ
แล้ว
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างงี้
หน้าเราจะดำทะมึนหรือ
อุ้ยน้ำครีมเป็นสีดำ
นี
เปล่า
มาเธอ
่
เออ
ไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัว
เลอะเสื้อผ้าหรือเปล่า
เคยนะเคยใช้บางตัวแบบว่าดำแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันดำไปไหมคะแล้วก็เลอะเสื้อเลอะหมอน
เออเรารับไม่ค่อยได้
ชอบตรงนี้นะมันดำไปไหมคะหมอไม่แล้ว
<laughs> แต่ว่า
เดี๋ยว
เรานึกภาพสิเราอยู่ที่บ้านกับคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยแล้วเราทา
ค่ะ
เออ
ครีมไปแล้วแบบ
ใช่
ก่อนนอนดำมาแล้วแบบออกมาปักกันที่ห้องน้ำอ่ะ
<laughs> ตกใจนะ
นึกว่าผีแล้วบางคนนอนอยู่กับแบบว่า
ตกใจ
แฟนอย่าง
แฟน
ค่ะ
เงี้ยตื่นขึ้นมาเออ
นะคุณสามี
แฟนบอกเลิกหรือเปล่านึกว่าผี
อุ้ยนึกว่าผีเออ
เออไหนนี่มันทำให้ขาวขึ้นจริงหรือเปล่าอะอะไรเงี้ย
อะไรอย่างงี้อ่ะมาลอง ตัวนี้ต้องขอบอกว่าเป็นไข่มุกดำก็จริงนะคะเป็นสีดำ
ค่ะ
ค่ะ
ก็จริงแต่ว่า
พอทาลงไปแล้ว
ดูที่มือเลยนะคะว่าทาแล้วเขาจะเปลี่ยน
ไหนดูซิ
เห็นไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ยหาย
สีดำมัน
หายไปแล้ว
ดำ
หายไป
ว่าอะไรยังไงอะ ดำไปไหนแล้ว
เออ
เอ้ยดีอะไม่เพราะ
เห็นไหม
มหัศจรรย์
ว่าบางยี่ห้อที่เราเคยใช้คือมันดำแล้วดำเข้าใจไหม
ดำไปเลย
มันดำแล้วดำ
มันดำแล้วคือแบบ
หมองคล้ำ
ดำอะ
แต่เนี้ยพอมันดำแล้วมันก็ไม่มันพอทาลงไปปุ๊บมันก็ไม่
ใช่ ใช่ค่ะ
Amazing มาก
ดำ
ซึมเข้าไปในผิวเลยนะคะ
ดูสิ
แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นไข่มุกดำบริสุทธิ์ แล้วก็เพชรบริสุทธิ์แท้ๆเลยนะคะซึ่งตัวนี้จะทำให้ผิวของเรากระจ่างใสขึ้นด้วย
จ้ะ อืม
แล้วก็
นะคะ
ลดพวกรอยกระฝ้าจุดดำต่างๆเนี่ยได้ดีเลยค่ะ
โอ้ยดูเลิศไฮโซอ่ะ
ค่ะ นะนี่คือเป็นเหมือนกับเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ทำให้พวกแบบรอยแบบ dark spot ใช่ไหมจุดด่างดำ
ค่ะ
ใช่
มันหายไปแต่ก็ไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะวันนี้เห็นมาเอามาเยอะแยะไป
ไม่มีแค่นี้ค่ะมีอีกมี
เออ
หมดเลย
อีก ลิชามาทั้งทีนะคะ ก็จัดเต็มทุกเทปเลย
เจ้าตัวนี้ก็อยู่ในเซตนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ก็คือเป็นผู้ช่วยนางเอกปกติก่อนที่เราจะสวยไม่ว่าเราจะทาครีมตัวไหนนะคะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีมาสก์แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็มีมอยเจอไรเซอร์เสมอนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานควบคู่กัน ในเมื่อเราเอาสิ่งสกปรก
ออกไปแล้ว
หรือว่าสิ่งที่อุดตันออกไปแล้วนะคะ เราก็ต้องเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สามารถแตกตัวเป็นน้ำได้เดี๋ยวลองพี่แอมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้แหละที่จะทำเขาเรียกว่าจะเติมความชุ่มชื่นเข้า
นี่ ปุ๊บ
ให้กับผิว
สู่ใบหน้าเรานะคะ
ต้องขอย้อนนิดนึงนะคะ กล้องนิดนึงนะคะ จากเนื้อครีมแบบนี้เนาะ
อืม
พอทาไปแล้วนะคะนี่
อุ้ยมันดูแบบชุ่มชื้น
กลายเป็น
คือ
เออ
น้ำนะ
ที่เห็นเป็นเงาเงานี่คือเป็นน้ำหยดน้ำนะคะคุณผู้ชม
เป็นหยดน้ำ เห็นไหมคะ ดื่มได้เลยนะคะเนี่ยเอา
อย่าง
เอ้ยจริงเหรอ
ยัง
ตลกปะ
เออ
อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะซึมเข้าสู่ผิวหลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะ
อ๋อสวย
เออ
เป็นน้ำแล้วมันจะอยู่แค่ผิวข้างนอกแล้วหายไปหรือเปล่า จริงๆนะคะ เขาจะซึมเข้าไป เพราะว่าด้วยปฏิกิริยาของสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหลายเนี่ยเขาจะ
ค่ะ
เหมือนผลักตัวเข้าไปในผิวนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นในทันที ตื่นขึ้นมาจะรู้สึกเลยค่ะว่าผิวของเราเนี่ยนอกจากจะเต่งตึงแล้วนะคะ ยังเหมือนอิ่มอมผิวอมน้ำเนี่ยค่ะอย่างช่วงแก้มช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ อมน้ำ เหมือนพวกสาวเกาหลีเนาะที่เขาดูแบบหน้าขาวไบรท์มากแต่ว่า
ใช่
อืม
มันดูแบบชุ่มชุ่ม
มี เพื่อน
ใช
นุ่ม
หนูถามว่าใช้อะไรอ่ะอยากนั่งเงาเหมือนเกาหลีอะค่ะ
่
ๆหน้าเงา
เออ
แบบว่ามีรองพื้นหรือว่าบีบีอะไรไหมก็บอกอ๋อมันไม่มีหรอกค่ะแบบพวกที่ใช้หน้าเงาอย่างเงี้ยมันก็แบบอุดตันเนาะถ้าเป็นรอง
อืม
เออ
พื้นแต่ว่าคือตัวเนี้ยสามารถทำให้หน้าเราชุ่มชื้นเต่งตึงขึ้นหน้าเราก็จะรู้สึกว่าเหมือน
ผิวโมจิ
ผิวเราละเอียดอ่ะมันก็จะดูเงาขึ้นถูกไหมคะก็อย่างตัวเนี้ยค่ะก็สามารถทำให้ผิวเราชุ่มชื่นได้
อืม นะคะเพราะว่าผิวดีแล้วขาวแล้วเนี่ย
อืม
จุดด่างดำหายไปแล้วมันก็คือต้อ่งเติมความชุ่มชื้นไม่งั้นมันก็จะดูแบบขาวเนียนแบบกระด้าง
ใช ค่ะ
ก็แค่
ใช
กระด้างอืม
นั้นน่ะเอ่อ นะคะนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกไหม
ค่ะ มีค่ะก็อย่างที่ชาเคยพูดไปหลายๆครั้งนะคะว่าการที่เราจะบำรุงอะไรเข้าไปก็แล้วแต่เหมือนเราจะกินอาหารเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่เอาของที่อยู่ข้างในออกมาก่อนเงี้ย
อืม
เหมือนแบบมีการดีท็อกหรือว่ามีการขับของเสียออกมาเนี่ยบางทีก็อาจจะกินของเข้าไปใหม่มันก็ไม่มีประโยชน์เหมือน
ค่ะ
ใช่มันก็
การบำรุงเราบำรุงของให้แพงแค่ไหนแต่ถ้าเรา ไม่มีการล้างหน้าที่ดีอะไหนๆก็พูดแล้วหยิบมาเลยละกัน
ค่ะ
ยาวเกินไป ก็โฟมล้างหน้านะคะ ก็ของลาฟาวีอย่างที่บอกว่าลาฟาวีเป็นสารสกัดจากธรรมชาติแม้แต่โฟมล้างหน้านะคะ
ค่ะ ค่ะ
หลายหลายยี่ห้อเนี่ยอาจจะมีส่วนผสมของสารเคมี ก็คืออาจจะใส่ฟองหรือว่า
อืม
ค่ะ
กลิ่นหอมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ แต่ว่านอกจากทำความสะอาดผิวหน้าแล้วนะคะ ยังจะให้ความชุ่มชื่น
ค่ะ
แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยรวมไปถึงผิวนะคะ ผิวของเราที่แห้งกร้าน เสื่อม
อืม
ค่ะ
สภาพหรืออะไรก็แล้ว แต่จะทำให้นุ่มชุ่มชื่นขึ้น คล้ายๆ กับเราบำรุงผิวด้วยครีมนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้า
เดี๋ยวนะ หรอแบบว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าคุณสมบัติของโฟมล้างหน้าเนี่ยคือแค่ทำความสะอาดผิวให้แบบ
ค่ะ ใช
ใช
หมดจ่ดเก่ลี้ยงเกลาล้ำลึกแต่ว่าไม่ได้มีเรื่องของการบำรุงตัวนี้คือมีทั้งสองอย่างเป็นไฮบริดว่างั้น
แค่นั้น ใช่ค่ะ ใช่และตัวนี้นะคะมีความสามารถพิเศษ
อุ้ย สีสวย
เป็นโมเลกุลจากถ่านไม้ไผ่ นี่ค่ะเป็นสีออกเขียวๆ
อุ้ยไฮโซ
คล้ำๆ ดำๆ หน่อยนะคะ แต่ว่า
อยากแตะ
ไม่ใช่สารเคมีนะคะ เพราะว่าเป็น
อืม
สารสกัดจากโมเลกุลของถ่านไม้ไผ่ เดี๋ยวลองที่มือลิชา
เขาบอกว่าจากถ่านไม้ไผ่เนี่ยดีมากนะทำให้ผิวของเราเนี่ย
นี่
ขาวขึ้น
เขาจะช่วยดูดสารพิษ
แล้วก็ใช่
แล้วก็ดูดสิ่งสกปรกจากผิวของเราเนี่ยออกมา
อืมเคยอ่านหนังสือเหมือนกันเขาบอกว่าพวกไม้ถ่านไม้ไผ่มัน
ค่ะ
ค่ะ
จะแบบเป็นการซึมดูดสารพวก
ใช
และทำให้
สิ่ง
่
หน้าเรา
แปลกปลอม
ใช
สะอาด
สิ่งอะไรอย่างเงี้ยออก่
ขึ้น
ถ้ามาใช้กับผิวมันก็ต้องดีเหมือนกันนะเนาะ
ใช่ค่ะ อย่างอันนี้ก็ใช้ง่ายค่ะ ก็ล้างหน้าปกตินะคะ แล้วก็ก่อนอื่นเนี่ยเราก็คลีนหน้าให้เรียบร้อย
อืม
แล้วก็ใช้ตัวนี้นวด
อืม
เบาๆสปาตัวเองไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้เขาจะดูดซึมสิ่งสกปรกออกมาจากรูขุมขนทำทุกวันล้างทุกวันค่ะ แล้วก็หน้าของคุณเนี่ยจะรู้สึกว่า ใสแล้วก็ตึงกระชับมากขึ้นด้วย
โอ้เขาเรียกว่า
ก็เพราะว่ามันแบบดึงแบบสิ่งสกปรกออกไปแล้วแล้วก็
ใช
ถูก
บำรุงซ้ำเข้าไปอีกแล้วก็ยังมีอีก
่ ค่ะ
หลายๆสิ่งอย่างที่มาช่วยให้เราแบบว่าดูดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ลาฟาวีตัวหนึ่งนะเราอยากใช้ทุกอย่างของลาฟาวีรู้ป่ะ
นะคะ
ค่ะ
อืม
เพราะว่ามันจะช่วยเขาเรียกว่ากระบวนการมันจะเออ
มันต่อกันน่ะเพราะว่าบางทีเนาะเพราะว่าบางทีเราซื้อตัวนี้แต่ไม่ได้ใช้ตัวนี้มันก็แบบไม่ connect กันอ่ะเออ
ใช่
อืม
มันก็จะไม่ได้ผลอย่างมีแบบประสิทธิภาพ
เพราะว่า ลิชาขอพูดนิดนึงหลายคนอาจจะคิดว่าแบบ เอ๊ะทำไมต้องใช้หลายตัวเหมือนเวลา
ใช่นึกว่าเรามาแบบว่าเสียมมาแบบขายของอะไรอย่างงี้
เสีย
ค่ะ
ไม่ใช่นะคือมันดีเราก็อยากจะให้คุณผู้
ไม่ใช่
จริง
ใช่ค่ะแล้ว
ชมเนี่ย
จริง
ใช้แต่สิ่ง
เขาเรียกว่าใช้
จริงเห็นด้วยเห็น
ดีๆ
ดีบอกต่อ
ด้วย
เพราะว่าคือเราผ่านการใช้จริงๆ
เออ
เราถึงกล้าพูด
ค่ะ
เราก็คงไม่ใช่แบบว่ามานั่งแอบแอบอะไรอย่างงี้นะ เพราะว่าลิชาไปทดลองใช้มาหมดแล้ว
ถูก
แล้วก็ขอบอกว่าหลายคนน่ะเข้าใจว่าทำไมต้องใช้หลายตัว ก็เหมือนการที่เรากินข้าวทำไมเราต้องกินข้าว มีน้ำจิ้ม มีน้ำพริก มีน้ำเปล่า
อืม
มีอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเราควรจะต้อง
ให้ครบ
ดูแลให้ครอบคลุม แต่ถ้ามันเป็นแบบ
ค่ะ
all in one อย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราไม่รู้ว่าเขาจะปกป้องดูแลหรือว่าฟื้นฟูเราได้แค่
เต็มที่หรือเปล่า
ใช่มาอย่างละนิดอย่างละหน่อยมันก็ไม่ได้
ไหน
ไม่
แบบ
ใช
ได้ผลมันก็ต้อง
เต็มร้อยอ่ะ
่
แบบเต็มเต็มรับ
ใช่
ค่ะ
แน่นๆนะ
ค่ะ
นี่คะวันนี้เนี่ยลิซ่ามาทั้งทีก็มีเซตท้าให้ลองใช่
คะ
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะ
ไหม
ก็สำหรับ Spot Control Set นะคะ จากปกตินะคะ เห็นด้านหน้านี้เลยนะคะ ก็ 1,780 บาท แต่ว่าวันนี้เฉพาะรายการนี้เท่านั้นนะคะ ในวันนี้โทรเข้ามาเลยนะคะ ดิฉันให้ในราคา 1,246 บาทค่ะ ก็จะได้เป็นตัวครีม
นะคะ
2 ตัวตัวมาร์กนะคะ แล้วก็คือเซตด้านหน้านี้เลย แต่ว่าขอบอกนิดนึงนะคะสำหรับใครที่เอ๊ะ
ค่ะ
มีกล่องใหญ่แล้วอยากได้
ค่ะ
อืม
กล่องเล็กหรือว่ายังไม่เคยใช้นะคะ เป็น
อยากลอง
ครอบครัวอยากลองเป็นครอบครัวลาฟาวีนะคะ เราก็มีเซตท้าให้ลองเป็นเซตนี้นะคะ เซตเล็ก สามารถเอาไปพกพาตามต่างจังหวัดหรือว่าใส่กระเป๋าได้ เพราะว่าลิช่าเนี่ยบางทีมีทั้งชุดใหญ่ชุดเล็กเลย บางทีแบบเราลืมอ่ะเรารีบออกไปทำงานกระทันหันเราลืมทาเราก็สามารถพกพาตัวนี้ไปได้ค่ะ
ค่ะ
อืมก็ดีนะสะดวกดีรวดเร็ว
อืม ใช่
ใช
เพราะว่า
ค่ะ
่
โกแบกอย่างนี้ไปเวลาไปต่างจังหวัดก็ลำบากเพราะเขาไม่ให้เอาไปใช่ไหม
ลำบาก เวลาไปต่างประเทศอะไรอย่างงี้
อืม ใช่
ด้วย
เนาะขึ้นเครื่อง
ไหม
อืม
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเมื่อกี้นะคะมีหลายๆเสียงหลายๆสายนะคะบอกว่าแล้วเจ้าตัวครีมกันแดดล่ะลิช่าคือลิช่ามาทั้งทีมี
ค่ะ ค่ะ
โอ้ใช่เพราะว่าตอนนี้มันครบทุกอย่างนะตั้งแต่ความ
อะไรพิเศษหรือเปล่า
ค่ะ
สะอาดบำรุงเปิดผิวหลายอย่างมาสก์ด้วย
ใช่
แล้วตอนนี้มี
ค่ะ
ขาดกันแดดอยู่อย่างหนึ่ง
คนพูดถึงเยอะมากกับครีมกันแดดของลาฟาวี
ใช่ ฮอตมากค่ะ ก็นอกจากเซตข้างหน้านี้แล้วนะคะต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ขอบอกก่อนว่าขอแยกนะ เพราะว่าหลายสายคราวที่แล้วคิดว่าเป็นเซตเดียวกันนะคะ จริงๆเซตที่ลิชาพูดไปเมื่อกี้นะคะ เป็น 1 เซตนะคะ จากราคาย้ำราคานิดนึง
นะ
1,780 บาท
1,780 บาทเหลือ
1,780 บาท
1,246 บาท แต่ว่ามีผลิตภัณฑ์น้องใหม่นั่นคือกันแดดนั่นเองนะคะ
ค่ะ กันแดด
ด้านหน้าก็คือเป็นกันแดดที่จะช่วยบำรุงปกป้องนะคะ
ค่ะ
ในคราวเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากันแดดปกติเนี่ยเวลาเราทาไปแล้วก็จะอาจจะแค่กันแดด
อืม
แต่ว่าไม่สามารถช่วยฟื้นฟูดูแลผิวเราได้ แต่ว่ากันแดดของลาฟาวีนะคะ
อืม
SPF 50 นะคะ สามารถช่วยฟื้นฟูดูแลผิวให้ผิวของเราเนี่ยไม่แห้งกร้านนะคะ ได้ใช้ได้ทั้งผิวมันหรือว่าผิวแห้งผิวผสมใช้ได้หมดเลยค่ะ
อืมดีจังเลยเพราะว่า
แล้วที่สำคัญโปรโมชั่นสำหรับกันแดดนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือไม่ว่าจะเป็นหลอดเล็กหลอดใหญ่นะคะ
ค่ะ
ก็ลด 30% เท่ากันขอแค่โทรเข้าไปสอบถามที่เบอร์
อืม
call center ค่ะ
นะคะก็เรียกว่าโทรมาทีเดียวแบบได้นกสองตัว
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะนะคะย้ำราคาสำหรับเซ็ตท้ายให้ลอง
อ๋อ
Spot Control Set นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติแล้ว 1,780 บาทนะคะแต่ว่าลดแล้วนะคะเหลือ
ค่ะ
1,246 บาทค่ะ
ค่ะ
เท่านั้น
ถ้าอยากจะได้ต้องโทรไปนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่แล้วด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้ารีบโทรไปตอนนี้เลยสงสัยอะไร
ค่ะ
ค่ะ
ถามได้หมดเรามีเจ้าหน้าที่ที่แบบพร้อมที่จะให้บริการคำแนะนำนะคะ
ถามได้หมดค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณลิช่ามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
ะ
เนาะวันนี้เรียกว่าเต็มอิ่มนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวเมาท์มอยแล้วก็รวมไปถึงแบบความสวยความงามที่เรา
ะ
ใช่
มอบให้
นะคะก็หมดเวลาแล้วล่ะเนาะต้องลาไปพร้อมกับแม่เสือสาวคนนี้แล้วล่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะวันนี้เราสองคนไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ
ะ
ะ